สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านห้วยใหญ่เนาะ เช้าวันที่ 3 มกราคม อันนี้พี่เซเว่น พรุ่งนี้เดินทางกลับโรงเรียนผู้รู้แล้วค่ะ อันนี้คือกำลังรีดผ้าเนาะ จัดเตรียมสิ่งของเนาะ มีภาพไว้ให้ดูก็ดี มีวิดีโอไว้ให้ดูก็ดี อันนี้ก็คือการจัดเตรียมของก็จะมีของใช้เนาะที่จะต้องเอากลับ ได้ถุงเท้าใหม่1แพ็ค อย่าลืมรองเท้าแล้วก็รองเท้าใส่เล่นเนาะ รองเท้าใส่เล่นกับรองเท้านักเรียน จัดเตรียมให้เรียบร้อย เอ๊ะ กลิ่นเตารีดเหมือนไฟแรงไปนะ ด้วยความรู้สึก
บ่แรงไปหรอก
เนี่ย ต้องเทสดูก่อนนะ เทสที่ผ้าก่อนแล้วเอามือจับ ทำเอา ดูแลตัวเองเนาะ เดี๋ยวปีนี้ม.2 เดี๋ยวกุมภาเดือนหน้าก็สอบแล้วเนาะ สอบแล้วก็เลื่อนขึ้นม.3 ละ สอบแล้วก็ปิดเทอม แล้วก็กลับมาอีก แล้วก็เปิดเทอมกลับไปแล้วก็ม.3 น้องก็ไปม.1 น้องก็มีความคาดหวังว่าจะให้น้องสอบติดนะ ขอให้น้องสอบติด
ติดอยู่แล้ว
โอเค ถ้ามั่นใจเช่นนั้น แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกษมจะไปกันกี่คนเนาะ ถึงจะไม่มีใครไปแต่เราต้องเดินเพียงลำพังแล้วไปเจอเพื่อนร่วมทางข้างหน้าก็ต้องตามนั้นนะครับ
อือฮึ
ก็วางแผนต่อ จับกีบให้นิ่ง รีดกีบมันก่อนแล้วเนื้อในมันก็ทีหลัง ก็ว่าไป โอเค ตามนั้นเนาะ โอเคนะ เดินทางปลอดภัยนะพี่เว้น
ครับ
ดูแลตัวเองนะครับ
ครับ
วันหนึ่งมีการเปิดให้เยี่ยมแล้วไม่ได้ไปเยี่ยมเซเว่นเข้าใจเนาะ
ครับ
ขาดเหลืออะไรมีการโทรหากันแจ้งกันนะ มีอะไรก็แจ้งกัน อย่าให้คนอื่นรู้ก่อน บอกกันให้มันเรียบร้อย โอเคครับ
ครับ
จะเตรียมให้พร้อม ถุงเท้าเอาเหน็บใส่ไว้เลย ถุงเท้าเข็มขัด เสื้อกางเกงกกน มันคือพร้อมอะรองเท้า ให้พร้อม เอาแปรงขัด ไม่ต้องขัดด้วยน้ำอะขัดแห้งๆอะหรือไม่ก็ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็สะบัดสะบัดแล้วก็แปรงที่รองเท้าอ่ะ เพื่อให้มันมีความปัดขี้ฝุ่น ปัดฝุ่นซะหน่อย โอเค ก็เช็คดูนะโอเคครับ พับผ้าให้เล็กๆ ใส่เข้าไปจะได้ไม่เกะกะ พรุ่งนี้ก็ไปกับย่าเจ๊กเนาะ ขอบคุณย่าเจ๊กในการดูแลเดินทางมาเดินทางกลับ เราก็ต้องแจ้งปลายทางของเรา แจ้งคุณตาวุฒิว่าเราจะเดินทางยังไงโอเคนะคะ พี่เว้นหันหน้าหน่อย อันนี้ตัดผมใหม่อีกละ อันนี้ตัดที่ไหน ไม่ใช่ย่าละ อันนี้ตัดที่ร้าน อันนี้ยังคงอยู่นะ แต่เราไม่อะไรกับใคร โอเค หันหน้ามาหล่อๆ เป๊ะๆ โอเค <laughs>